ห้า คุณสมบัติเด่น Nicefoto เอช ซี หนึ่งพัน บี Mark ทู ไฟ แอล อี ดี เสริมสำหรับทำงานในสตูดิโอระดับเริ่มต้น สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับชาร์ตกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ชาร์ตได้พูดถึงไฟสตูดิโอตัว Nicefoto เอช บี หนึ่งพัน บี Mark ทู ไปเนาะเป็น หก เหตุผลที่ทำให้ Nicefoto เอช บี หนึ่งพัน บี Mark ทู เป็นไฟสตูดิโอที่น่าสนใจมากที่สุดในตอนนี้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะฉันมีไฟสตูดิโออีกตัวหนึ่งมาแนะนำเพื่อนๆกัน โดยเฉพาะสายประหยัดงบ แล้วก็สายที่เน้นทำงานในบ้านในสตูดิโอเหมือนที่ชาร์ตกำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ Nicefoto เอช ซี หนึ่งพัน บี Mark ทู นั่นเองค่ะ ชื่อจะคล้ายๆกันหน่อยนะคะ จะต่างกันแค่ เอช บี กับ เอช ซี ค่ะ โดย Nicefoto เอช ซี หนึ่งพัน บี Mark ทู นะคะ ตัวนี้เขาก็เป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกับตัว เอช บี เลยค่ะ แต่ว่าราคาถูกกว่า นี่เพื่อนๆกำลังคิดแล้วใช่ไหมคะว่าราคาถูกกว่าต้องมีสิ่งที่แตกต่างกันแน่นอน ใช่แล้วค่ะ เขามีคุณสมบัติที่แตกต่างกันอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะชัดก็เลยได้รวบรวมมาเป็น ห้า คุณสมบัติของ Nicefoto เอช ซี หนึ่งพัน บี Mark ทู ค่ะ รวมไปถึงคุณสมบัติที่เหมือนแล้วก็แตกต่างระหว่างตัว เอช ซี กับ เอช บี ด้วยนะคะ ชัดก็ได้รวบรวมมาบอกเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทั้ง ห้า คุณสมบัติเนี่ยมีอะไรบ้างและจะแตกต่างจากตัว เอช บี ยังไงค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะคือให้แสงสว่างมากและก็สีไฟตรง เลือกปรับระดับความสว่างได้ถึง สิบ ระดับแสงไฟจาก Nicefoto เอช ซี หนึ่งพัน บี Mark ทู นะคะ ตัวนี้เขาให้ความสว่างมากถึง หมื่น ลูเมนเลยค่ะ ความสว่างเนี่ยเทียบเท่ากับแสงพระอาทิตย์ในตอนกลางวันเลยนะคะ และก็สามารถปรับความสว่างได้ถึง สิบ ระดับตั้งแต่มืดสุดไปจนถึงสว่างสุดๆเลย โดยไฟตัวนี้ค่ะเขาใช้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานให้แสงได้ทั้งสีขาวนะคะ ห้าพันห้าร้อย เคลวิน และแสงสีส้มแบบหลอดไฟไส้ สามพันสองร้อย เคลวินค่ะ อีกทั้งยังให้สีไฟที่ตรงด้วยค่ามาตรฐานความแม่นยำของสี ซี อาร์ ไอ และ ที แอล ซี ไอ มากกว่า เก้าสิบห้า เลยค่ะ ช่วยให้การถ่ายภาพหรือวิดีโอในสตูดิโอของเรานะคะ ออกมาสวยให้สีสันที่เที่ยงตรงค่ะ สีผิวดูดีเป็นธรรมชาตินะคะรวมไปถึงเรา beauty blogger หรือว่า อินฟลูเอนเซอร์นะคะ ที่จำเป็นจะต้องถ่ายรีวิวสินค้า ไฟสตูดิโอนี่แหละค่ะ ก็จะทำให้สินค้าของเรานะคะ ดูชัดเจนดูน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งคุณสมบัติในข้อนี้นะคะ ทั้งการให้ความสว่าง การให้สีที่ตรงและแม่นยำ ตรงนี้ตัว เอช ซี หนึ่งพัน บี Mark ทู ทำได้เหมือนกับ เอช บี หนึ่งพัน บี Mark ทู เลยค่ะ ข้อที่สอง สั่งงานง่ายควบคุมผ่านแอปและรีโมทได้ คุณสมบัติการใช้งานข้อนี้ตัว เอช ซี พัน บี Mark ทู ก็สามารถทำได้เหมือนกับ เอช บี พัน บี Mark ทู เลยค่ะ เพราะว่าเขามีทั้งปุ่มปรับมือหมุนที่ตัวไฟเองนะคะ แล้วก็มีรีโมทคอนโทรลสำหรับการสั่งงานระยะไกลค่ะ หรือจะสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ ทำให้การทำงานร่วมกับ Nicefoto HC พัน บี Mark ทู นะคะ ทำได้ง่าย ทำได้หลากหลาย และไม่ยุ่งยาก สามารถปรับใช้ได้ตามสถานการณ์เลยค่ะ สาม ระบบระบายความร้อนไม่มีเสียงดัง ปรับความเย็นให้อัตโนมัติ อีกข้อที่ เอช ซี พัน บี Mark ทู ทำได้เหมือนกับ เอช บี พัน บี Mark ทู นะคะ ก็คือเรื่องของระบบระบายความร้อนของตัวไฟค่ะ โดยโครงสร้างหลักของ เอช ซี พัน บี Mark ทู นะคะ เขาทำจากอลูมิเนียมอลลอยค่ะ ซึ่งช่วยระบายความร้อนได้ดี เมื่อเราใช้ไฟทำงานต่อเนื่องจะเกิดความร้อนสะสมนะคะ ระบบพัดลมทำความเย็นอัตโนมัติของเขาก็จะทำงานขึ้นมาทันทีอย่างเงียบๆ ไม่เกิดเป็นเสียงดังรบกวนระหว่างการทำงานของเราค่ะ
ไม่มีเสียงจริงเดี๋ยวผมเอาไมค์ไปจ่อก็ได้ครับ ตอนนี้เปิดอยู่นะ เห็นไหมคือไม่มีเสียงเนี่ยคือไม่มีเสียงเลยเงียบลองว่าเสียงพัดลมเนี่ยสำหรับไอตัวไฟต่อเนื่องเก่าๆบางรุ่นนะครับ เปิดแล้วจะมีเสียงพัดลมนี่ดังฟูบเลยนะครับ แต่ตัวนี้ Nicefoto นะครับ ผ่านเรื่องเสียงพัดลมไม่มีครับ
ซึ่งฉันบอกได้เลยนะคะว่าเสียง noise หรือเสียงรบกวนเนี่ยถือเป็นอุปสรรคของการทำงานวิดีโอมากๆเลยค่ะ เพราะว่าชัดก็เจอปัญหานี้มากับตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายนอกสถานที่ที่จะต้องมีเสียงรถ เสียงคน เสียงลมอะไรต่างๆ ถ้าเรามาทำงานในสตูดิโอแล้วยังต้องมีเสียงดังรบกวนจากไฟสตูดิโอของเราอีกเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ดีแน่นอนค่ะ เป็นปัญหาสำหรับการทำงานวิดีโอแน่นอน เพราะเราก็คงไม่อยากให้งานวิดีโอของเรามีเสียงดังหึ่งๆแทรกเข้ามาอยู่ตลอดทั้งคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นไฟที่ดีก็ควรมีระบบระบายความร้อนที่ดีไม่มาสร้างเสียงรบกวนในวิดีโอของเราค่ะ สี่ โครงสร้างแข็งแรง ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้สะดวก อย่างที่ชาได้บอกไปในข้อก่อนหน้านี้นะคะ ว่าโครงสร้างของตัว เอช ซี พัน บี Mark ทู เขาทำจากอลูมิเนียมอลลอย ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกับตัว เอช บี พัน บี Mark ทู เลยค่ะเพราะฉะนั้นตัว เอช ซี พัน บี Mark ทู จึงมีความแข็งแรงทนทานนะคะ แต่ก็ไม่ได้หนักเหมือนกันค่ะ เราจึงสามารถเคลื่อนย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งการใช้งานภายในบ้านหรือในสตูดิโอได้สะดวกนะคะ พร้อมทั้งมีหัวต่อแบบ Bowens Mount เหมือนกันด้วยนะคะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบและการทำงานร่วมกับอุปกรณ์ชุดไฟอื่นๆได้ค่ะ ทั้งชุดโดมแบบร่ม แฟลช หรือ softbox นะคะ จึงสามารถทำงานได้หลากหลาย สามารถปรับรูปแบบของแสงให้เหมาะสมกับงานในแต่ละอย่างของเราได้เลยค่ะ ข้อ ห้า กินไฟน้อยใช้งานง่ายต่อเข้ากับไฟบ้านได้เลย มาในข้อสุดท้ายนะคะ เรื่องนี้เป็นจุดที่ เอช ซี พัน บี Mark ทู ต่างจาก เอช บี พัน บี Mark ทู ค่ะ โดยสำหรับตัว เอช บี นะคะ เขาจะมีแบตในตัวแบบถอดได้ที่เราสามารถถอดออกไปชาร์จก่อนแล้วนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ค่ะ แต่สำหรับ เอช ซี พัน บี Mark ทู นะคะ เขาไม่มีแบตในตัวแบบถอดได้ แต่จะเป็นการใช้สายไฟต่อเข้ากับไฟบ้านโดยตรง จุดนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Nicefoto HC พัน บี Mark ทู จึงเหมาะสำหรับการใช้งานในบ้าน หรือว่าในสตูดิโอมากกว่า เพราะมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้ไฟและการเคลื่อนย้ายนะคะ ที่อาจจะไม่สะดวกเท่ากับตัว เอช บี พัน บี Mark ทู ค่ะ แต่ถ้าใครเน้นทำงานในห้องหรือในสตูดิโอแล้วก็ไม่ได้ต้องออกไปถ่ายงานนอกสถานที่อยู่แล้วนะคะ ชัดก็คิดว่าตัว เอช ซี หนึ่งพัน บี Mark ทู ตัวนี้ก็เป็นคำตอบที่ดีสำหรับหลายๆคนเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาถูกกว่า เอช บี เกือบ สองพัน บาทเลยนะคะ โดยราคาของเขาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาทค่ะ พร้อมประกันศูนย์ไทยให้ที่ร้านเทพแกดเจิตเหมือนกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นชัดก็เลยมองว่า Nicefoto HC หนึ่งพัน บี Mark ทู ตัวนี้แหละค่ะ เหมาะสำหรับการทำงานในสตูดิโอมากๆ และก็เหมาะสำหรับผู้ทำวิดีโอในระดับเริ่มต้นด้วยค่ะ เพราะว่าเขาราคาถูกมากๆ เมื่อเทียบกับไฟสตูดิโอตัวอื่นๆในตลาดนะคะและถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจไฟตัวนี้นะคะ มีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ หรือว่าจะแอดไลน์เทพแกดเจิตมาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงชัดก็ฝากให้ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชัด แล้วก็ทีมงานเทพแกดเจิตทุกคนด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดแกดเจิตใหม่ๆ เรื่องราวดีๆค่ะส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของชัดแล้วนะคะ เอาไว้คลิปหน้าฉันมีแกดเจิตเทคนิคหรือเรื่องราวดีๆอะไรมาพูดคุยกันอีก ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ชัดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ